พอครูหนูเพียรปลูกครีบปลาวาฬมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ท่านผู้ชมก็คือความแตกต่างระหว่างกระถางที่แยกออกปลูกกับกระถางที่บ่ได้แยกออกปลูกนะคะ ท่านผู้ชมว่ามันมีความก้าวหน้าความเจริญเติบโตของกระถางแตกต่างกันจั่งใดแน่นะคะ ปรากฏว่าครูหนูเพียรเห็นประเด็นที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ เฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ ตอนแรกครูหนูเพียรก็ได้มาสองกระถางนะคะท่านผู้ชม แต่ละกระถางก็มีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือมีสามเหง้าสามหน่อนะคะ แล้วก็มีอยู่สี่ใบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่ใบ